สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะมุมกล้องอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับพี่วันนี้ครับมาเปิดดวงนาคาฮะสิบห้าองค์สุดท้ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะฮะผมจะเหลือแบ่งปันรุ่นไว้ให้เพียงแค่สององค์นะครับรุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับรุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจะส่งห้าสิบบาทครับนี่ฮะสององค์ส่งฟรีครับนะเหลือสององค์ครับพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่มาเอาได้เลยนะครับเหลือสองรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเปิดเลยครับนะอ่าทั้งหมดนะฮะสิบห้าองค์นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนั้นก่อนเลยกันนะฮะนี่ เหรียญประมาณนี้ครับนะผมแกะให้ดูนะครับนี่เป็นรายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ เหรียญเป็นประมาณนี้ครับพี่นะครับนะทางชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนี่ครับโอ้โหนี่คือเหรียญดวงนาคานี่ครับบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยสวยมากนะครับเลขคนเบอร์สามหกเลยครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อ ชุบ สาม เค ครับนะเงินทองนาคนะครับนี่โอ้โหนะฮะความเส้นความคมนะของพญานาคนะครับนะ นี่ครับเลขคนเบอร์สามหกครับพี่นี่ครับหน้าของปู่คมๆอย่างนี้ นะครับ สวยๆเลยครับไม่ต้องแกะซีลก็ทะลุซีลครับความสวยนะครับรายการนี้ครับเนื้อสังกะเทนะครับนะเปิดเป็นปันอยู่พี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อมากันต่อครับพี่รายการที่สองครับ รายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้ครับเป็นนวะ เจาะห่วงพี่นี่ครับหน้ากากเงินหน้าหลังครับนี่จัดสร้างสามสิบองค์ในโลกครับ นี่ฮะขออนุญาตตัดให้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมซีนให้ใหม่ครับ นี่ฮะ มาชมความสวยกันดีกว่าพี่ชายนี่ครับ มาชมความสวยความอลังการของเนื้อนวะกันครับโอ้โหพี่ นวะองค์นี้ฮะโคตรเดือดพี่นะครับนะผิวออกอย่างนี้เลยครับหนึ่งสวยเลขพ้นเบอร์สองห้าจะสร้างสามสิบองค์ในโลกหน้ากากเงินแท้หน้าหลังครับ รายการนี้เปิดเป็นปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับเนื้อนวะนี่ครับ ต่อมาพี่รายการที่สามครับเรามาเปิดกันต่อครับ รายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดมาเป็นเนื้อ สาม เค ครับโอ้โหพี่คล้ายๆกันเลยอะไรคล้ายๆกันเลยนะรายการที่หนึ่งกับรายการที่สามลองเลือกดูพี่ลองเลือกชมดูครับหากชอบรายการไหนปิดเข้ามาได้พี่รายการนี้เลขค้นเบอร์สี่แปดครับรายการนี้รับไปครับห้าร้อยบาทครับรายการที่สามครับเนี่ยฮะ ถ้ารับสององค์แปดร้อยพี่จบให้นะครับนะครับ รายการที่สี่พี่ นี่ฮะรายการที่สี่ครับ หมดแล้วจ้ะพี่นะโดนราคาชุดสุดท้ายแล้วนะครับ รายการที่สี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยักษ์เขียวเหนียวซับลงยาจีวรลุ้นหน้ากากเงินเก้าองค์ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่เลขคนเบอร์สี่หนึ่งฮะหน้ากากเงินเก้าองค์มาไหมพี่โอ้โหไม่มาครับ ไม่มาแต่สวยครับรายการนี้เขียวเหนียวซับครับเนี่ยรายการนี้พี่เอาไปครับนะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่อุ้ยสีเขียวสวยจริง อุ้ยเขียวสวยเขียวสวยนะยอมรับเลยนะครับ ต่อมาพี่ไปกันต่อครับรายการที่ห้าครับนะฮะไปกันต่อพี่รายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าขออนุญาตเปิดมาพี่เฮ้ยอันนี้อะไร รายการนี้อะไรครับพี่นะครับขออนุญาตดูนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อ ทองแดงเถื่อนโบราณ หลังเรียบหน้ากากทองเหลือง เรียบอกนะว่าเพ้นมือหลวงปู่เนี่ยเอ้ยอย่าบอกนะว่า หลวงปู่เซ็นให้ เอาละน่าจริงๆด้วยครับ รายการนี้เป็นรอยจานหลวงปู่ครับ เลขขนเบอร์สามเก้าครับหน้ากากอย่างนี้ครับหน้ากากทองเหลืองหรือเปล่าพี่ โอ้โหพี่สวยๆเลยฮะ ต้องตัดแล้วครับนะไม่ตัดไม่ได้แล้วพี่นะ ให้ชมความสวยพร้อมๆกันพี่นี่ฮะโอ้โห สวยจริงฮะรายการนี้ฮะ รายการนี้ครับเนื้อทองแดงเถื่อนโบราณครับหลังจานมือหลวงปู่ครับเลขคนเบอร์สามเก้าครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อย ห้าสิบบาทครับโอ้โห นะครับมากันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ครับเป็นรายการที่หกครับ โทษทีพี่นะครับพอดีขาตั้งมันยังยังไม่มาครับนะสั่งไปแล้วพี่ หักครับหัก นี่ครับรายการนี้ฮะมีเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขคนเบอร์สี่หกนะฮะ โอ้โหรายการนี้ยังสวยเลยครับพี่นะ นะครับไม่ใช่เปื้อนนะครับเป็นรอยผิววันนะผิวเนี่ย รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่หกครับต่อมารายการที่เจ็ดนะครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ เปิดมาต่อครับรายการที่เจ็ดเปิดมาเป็นเนื้อผ่านไถโบราณครับ รายการนี้เป็นเนื้อผ่านไถโบราณครับ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับสามร้อยบาทเลขคุณเบอร์สองห้าครับนะฮะต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดนะครับขออนุญาตเปิดนะพี่ชายรายการที่แปดเปิดออกมาเป็นล็อกเก็ตโอ้โห เฮ้ยรายการนี้เป็นล็อกเก็ตครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบนะครับเป็นล็อกเก็ตฉากปีเตียหลังอุดมวลสารฝังยันดวงครับเนี่ยฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์สี่สองครับ ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ครับนะ รายการนี้นะฮะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เป็นเนื้อขันบาทน้ำมนต์ เจาะห่วงเลขคนเบอร์สองเก้าครับโอ้โห สวยจัด นะสวยจัดพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่เก้านี่ครับต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาครับเป็นเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกเจ็ดครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบนะฮะต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับรายการเป็นนี้เหรียญหล่อแร่เหล็กไหลหัวใจ ลั่นนาคราชนะครับโอ้โห รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะต่อมารายการที่สิบสองครับ รายการที่สองเปิดมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเจาะห่วงเลขคุณเบอร์สามหกครับ รายการนี้เอาไปครับพี่นะฮะสามร้อยฮะ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการไปพี่รายการที่สิบสามครับ <coughs> รายการที่สามเปิดมาครับโอ้โหเป็นล็อกเก็ตอุดมวลสารประกบสองหน้าครับโอ้โหพี่รายการนี้เลขคุณเบอร์เบิ้ลเนี่ย เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งครับเนี่ย โอ้โหสวยจริงรายการนี้สวยจริงล็อกเก็ตประกบสองหน้ารายการที่ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพอพี่ชายนะครับมาลุ้นกันต่อไปกันต่อพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินฮะ เลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดนะฮะ อัปปาก้าซาตินเลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดพี่รายการนี้ขอสามร้อยพอพี่นะครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการสิบห้ารายการสุดท้ายและท้ายสุดครับ เปิดออกมาครับปึ๊บโอ้โหรายการนี้เป็น ทู เค ครับเนี่ยองค์ทองลงยาแดงครับเนื้อนี่ฮะโอ้โห สดจัด แบ็คโรเดียม สอง เค ครับ รายการนี้ฮะ องค์ทองครับ ลงยาแดงครับ โอ้โหพี่ตัวนี้สวยจัดเลขโค้ดเบอร์สี่แปดองค์นี้ผมขอนะ ผมขอสี่ร้อยห้าสิบนะฮะ สวยๆอย่างนี้ผมขอสี่ร้อยห้าสิบเพียงรายการที่สิบห้านะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายเนาะยี่เอสิบห้ารายการนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ